พอลีน่ารวมใจเป้าหมายเดียวกัน โอกาสดีๆ ที่จะนำสู่ภูมิภาคทั่วประเทศ รอบนี้เดือนนี้ปี 2568 เพื่อสร้างความสุข สร้างรายได้ให้กับบ้านให้กับครอบครัวทุกครอบครัว ที่กำลังมองหาโอกาสดีๆ ที่จะให้ครอบครัวเรามีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พบกับ OPP on Tour ของโครงการพอลีน่ารวมใจเป้าหมายเดียวกันได้ จุดแรกเริ่มต้นวันที่ 18 มกราคม 2568 ที่อบต.ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ลงทะเบียนรวย สุขภาพดีมีรายได้ เวลา 9 นาฬิกาตรง พบกับสุขภาพที่ดี การเกษตรที่ดี รายได้ที่ดี กับบริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์กหรือว่าโสมเกาหลีตังกุยจับเมื่อก่อนนี้ โสมเกาหลีตังกุยจับตาแปรงสีฟันคู่ ทานโสมสุขภาพแข็งแรง การเกษตรโสมแดงรู้จักไม่รู้จน จุดที่ 1 จังหวัดสกลนคร แล้วจุดที่ 2 ที่ยโสธร วันที่ 19 มกราต่อเนื่องเลยค่ะ ต่อเนื่อง 19 มกราที่จังหวัดยโสธร เดี๋ยวแจ้งพิกัด วันที่ 20 มกราคม 2568 พบกันที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา กับโอกาสดีๆ ที่ทำได้เลยเช่นเดียวกัน ทุกท่านที่มองหาโอกาสที่ต้องการมีสุขภาพที่ดี การเกษตรที่ดี แล้วก็รายได้ที่ดีเข้าสู่บ้านเข้าสู่ครอบครัว ยินดีต้อนรับทุกท่านที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอชุมพวง เราก็พบกันเวลา 9 นาฬิกาตรง วันจันทร์ที่ 20 มกราคมพบกันแน่นอนนะคะ กับโอกาสดีๆที่ทำได้เลย และยังต่อเนื่องกับโซนภาคตะวันออกจุดแรกของปีนะที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรี เราเจอกันที่อบต.วังท่าช้างอบต.วังท่าช้าง วันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 เวลาลงทะเบียนรวย 9 นาฬิกาตรงเหมือนเดิมนะทุกจุดทุกที่กับ9ก้าวแรกของปี เวลาที่ดี เวลาแห่งความสำเร็จ เวลาแห่งโอกาสที่ท่านรับได้เลย เพียงแค่เปิดใจลองมาฟังโอกาสดีๆ กับบริษัทพอลลีนาเน็ตเวิร์กท่านมั่นใจจับมือกันทำจับมือกันสร้าง ลุยด้วยกันทำด้วยกัน งานนี้ทำจริงได้จริง งานนี้ เราไม่ปล่อยมือใคร ขอแค่ท่านต้องการโอกาสที่ดี รายได้ที่ดีหรือไม่ เจอกันตามพิกัดตามจุดที่แจ้งข่าว กับโอกาสดีๆ ที่ทำได้เลย ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี อย่าลืมนะคะ ลงทะเบียนรวย แจ้งเบอร์โทร หรือว่าโทรสอบถามทักกับทีมงานของเราได้เลย ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ